สูสุดสด D ีแม็กซมีทั้งระบบดิจิตอลและระบบมีหน้าจออัจฉริยะ MID หรือ Multi Information Display ซึ่งหน้าจอทั้งสองแบบนี้จะแสดงข้อมูลของการขับขี่ทั้งด้านมาตรวัดระยะทาง T ริปอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันแบบค่าเฉลีย่ยและขณะปัจจุบันอุณหภูมิภายนอกรถตำแหน่งเกียร์อัตโมติอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถัง เมื่อท่านสตาร์ทรถจะมีข้อความต้อนรับปรากฏขึ้นโดยการค้นหาโหมดต่างๆเพื่อการใช้งานนั้นทำได้อย่างง่ายดายเพียงกดปุ่มที่ปลายการสวิชควบคุมไฟหน้ากด1ครั้งเพื่อเลือกโหมดและเข้ารายการตั้งค่าต,ต่างๆกดแช่ค้างไว้ประมาณ2วินาทีเพื่อเข้าโหมดนั้นๆซึ่งโหมดหลักๆคือเลือกโหมดภาษาหน่วย การเข้ารับบริการตั้งคา่าและนาฬิกาที่พิเศษคือหน้าจออัจฉริยะยังคำนวณระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้อีกเป็นระยะทางเท่าไหร่เมื่อวัดจากปริมาณน้ำมันในถังที่เหลืออยู่เทียบกับอัตราเส้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบันโดยเลือกไปที่เลือกโหมดตั้งคา่อาอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงระยะทางที่สามารถขับได้ตามลำดับนอกจากนี้ ในโหมดการเข้ารับบริการท่านยังสามารถตั้งค่าเตือนเพื่อนำรถเข้าศูนย์บริการระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองอากาศและการบำรุงรักษาได้อีกด้วยในรุ่นหน้าจอ MID มีระบบปรับความสว่าง Adaptive Display Light สามารถเลือกปรับความสว่างได้ทั้งแบบอัตโนมัติและแบบปรับด้วยตนเอง แบบปรับอัตโนมัติโดยกดปุ่มที่ปลายการสวิชที่ปั่น้ำฝนเพื่อเลือกโหมดปรับระดับความสว่างอินด m มิโหมดจากนั้นกดค้างไว้เพื่อเลือกปรับในแบบปรับอัตโนมัติระดับความสว่างจะถูกปรับอัตโนมัติขึ้นอยู่กับความสว่างภายนอกตัวรถหน้าปัดก็จะปรับความสว่างให้เพิ่มขึ้นตามแบบปรับด้วยตนเองโดยกดที่ปลายสวิชควบคุมระบบไฟท่านจะสามารถเลือกปรับความสว่างได้6ระดับ